Entertainment Complex มีอะไรบ้าง เป็นสถานบันเทิงครบวงจรที่นานาชาติทำ ซึ่งใน Entertainment Complex นั้นจะมีคาสิโนด้วย การที่ครม.ได้มีการประชุมและมีมติเห็นชอบในหลักการให้ประเทศไทยนั้นมี Entertainment Complex การดำเนินการนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรต้องตาม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ กลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจกันอีก episode หนึ่งนะครับ และต้องบอกว่าเรื่องที่คุยในวันนี้นั้นเป็นเรื่องที่ฮือฮามากขึ้นและถกเถียงพูดคุยกันมากขึ้น กับการที่ครม.ได้มีการประชุมและมีมติเห็นชอบในหลักการที่จะให้ประเทศไทยนั้นมี Entertainment Complex ซึ่งใน Entertainment Complex นั้นจะมีคาสิโนด้วย นั่นหมายความว่าการพนันที่เคยผิดกฎหมายอยู่ใต้ดินไม่เคยเก็บภาษีได้ จะขึ้นมาอยู่บนดิน และจะถูกต้องตามกฎหมายตามตามกรอบของกฎหมาย Entertainment Complex ครับ ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนนะครับว่ามีกระแสออกมาหลายจุด โดยที่กระทรวงการคลังนั้น พอหลังจากที่ครม.มีมติก็บอกแล้วครับว่าจะต้องมีสำนักงานกำกับดูแล Entertainment Complex ก็มีการพูดถึงอัตราในการเตรียมการเพื่อจะทำให้ Entertainment Complex นั้นสามารถเดินหน้าไปได้ ขณะที่หลายคนไปจับจ้องมองอยู่ที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งหรือรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งรีบกลับมาจากการเดินทางไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด พรรคภูมิใจไทยนั้นโดยส่วนใหญ่ครม.นั้นนะครับคณะรัฐมนตรีออกไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด แต่รองนายกอนุทินนั้นกลับมาในที่ประชุมครม.และก็มาบอกครับว่า เรื่องนี้บางเรื่องเป็นที่กฎหมายมีอยู่แล้วคือกระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะใช้กฎหมายบางอย่างได้ ดังนั้นอำนาจในการอนุมัติของทางด้าน Entertainment Complex ที่ในกฎหมายบอกอยู่ที่คลัง เอ๊ะควรตีความมาอยู่มหาดไทยไหม นี่คือรายละเอียดของข่าวนะครับ ตอนแรกมีข่าวว่ารัฐบาลนั้นจะส่งไปยังสภาทันที เมื่อกฎหมายเสร็จ แต่รองนายกอนุทินบอกว่า ควรจะกลับมาที่ครม.ไหม และไปถามกฤษฎีกา ซึ่งก็บอกว่าเรื่องนี้น่าจะกลับมาที่ครม.อีกครั้งหนึ่งหลังกฤษฎีกาแก้ไขหรือเสนอแนะเรื่องร่างกฎหมายของ Entertainment Complex เรียบร้อย และจะกลับมาที่ครม.อีกทีหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ รองนายกอนุทินบอกว่าแจ้งนายกรัฐมนตรีแล้วครับ แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นหลายคนบอกว่าภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยถ้าเป็นไปตามกรอบจะเห็นเลยนะครับว่าร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นจะสามารถที่จะเข้ามาได้ครับ เห็นภาพเลยนะครับว่าครม.อนุมัติ สิบสาม มกราคม หนึ่งถึงสอง เดือนนั้นเข้าวาระที่หนึ่ง แปรยติ สอง สาม และอาจจะใช้เป็นกฎหมายได้ภายใน สอง เดือน แต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าถ้าไตรมาสที่สามเนี่ยออกมาเนี่ยก็ตึงตัวไปหน่อยนะ แต่ไตรมาสที่สี่เป็นไปได้ จุดเหล่านี้แหละครับเป็นจุดที่ชี้เห็นว่ารัฐบาลพร้อมแล้วที่จะดำเนินการ แต่การดำเนินการนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรต้องตาม แต่สิ่งที่มีการพูดคุยในครม.นั้นก็เป็นการบอกแหละครับว่า Entertainment Complex มีอะไรบ้าง ก็คือเป็นสถานบันเทิงครบวงจรที่นานาชาติทำในนั้นอาจจะมีห้างสรรพสินค้า สวนน้ำสวนสนุก พื้นที่ขายของแบรนด์เนมต่างๆ อาจจะมีสนามกีฬา หรือว่ามีโรงละครโรงภาพยนตร์ นี่คือสิ่งที่กฎหมายเปิดไว้ แต่ในนั้นส่วนหนึ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเป็นเรื่องของคาสิโนครับ ซึ่งในจุดนี้ได้มีการพูดกันก่อนหน้านี้ว่าจะมีพื้นที่ที่จะสามารถตั้ง Entertainment Complex ได้ ไม่ว่าเป็นเชียงใหม่นะครับ คลองเตยในกรุงเทพ หรือว่าภูเก็ต หรือว่าพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกก็คือทางด้าน อี ซี เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นพื้นที่ของทางด้าน ชลบุรี และอาจจะเป็นพื้นที่ของสมุทรปราการ ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่เคาะ แต่ก็มีการบอกกันแล้วครับว่า นานาชาติเขาทำกันนะ เราใช้ เอ ไอ ครับ เพราะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั้นคือ เอ ไอ UTC นะครับ เอ ไอ University ใช้ เอ ไอ ในการค้นประเทศที่มีคาสิโนและ Entertainment Complex มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ประเทศครับ ดังนั้นหลายๆประเทศนั้นทำเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว และประเทศเพื่อนบ้านของเรารอบข้าง เห็นรายชื่อจะเห็นเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นฟิลิปปินส์ เกาเวียดนาม มาเลเซีย กัมพูชา สปป.ลาว และเมียนมา ทำครบถ้วนรวมทั้งสิงคโปร์ครับ ถามว่าประเทศที่ทำแล้วได้เงินมากที่สุดคือใคร ก็คือมาเก๊า และสหรัฐอเมริกา ลาสเวกัส ซึ่งได้ประมาณนะครับเกือบ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทขณะที่สิงคโปร์ได้ประมาณ สี่แสนล้านบาท เมื่อวานนั้นในครม.ได้มีการนำเสนอครับว่ามีประเทศที่ทำคือเกาหลีใต้ได้เงินประมาณปีละ สามแสนล้านบาท ญี่ปุ่นได้นะครับประมาณนะครับ กำลังจะเปิดเลยนะครับ ยังไม่ได้ชัด มาเก๊าได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท เวียดนามได้ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท ดังนั้นแต่ละประเทศเนี่ยได้เงินเยอะมาก รัฐบาลจึงบอกว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะมีเม็ดเงินลงทุนนะ เพราะจะมีการจดทะเบียนบริษัทที่มาตั้ง Entertainment Complex ซึ่งต่างชาติเข้ามาได้นะครับ จดทะเบียนประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท และได้เงินประมาณนะครับ ก็คือ ลงทุน หนึ่งแสนล้านบาทครับ และอาจจะทำให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวถึง สองแสน สามแสนล้านบาท เพราะนักท่องเที่ยวนั้นอาจจะมาเที่ยวเมืองไทยด้วยเข้า Entertainment Complex ไม่ได้หมายความว่าเล่นคาสิโนนะครับ บางส่วนมาเล่นคาสิโน ซึ่งเม็ดเงินเหล่านี้จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ แน่นอนครับว่า Entertainment Complex ต้องเสียภาษีให้รัฐ นักท่องเที่ยวเข้ามากิจกรรมต่างๆ ก็จะมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เก็บภาษีเงินได้นิติบุคคล รัฐบาลจึงคาดว่าน่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาที่เป็นเงินภาษี ได้ปีละประมาณอย่างน้อยเนี่ยหมื่นสองหมื่นล้าน สิ่งเหล่านี้เป็นรายได้กับประเทศ และถ้ามีความคึกคัก การเก็บรายได้จากภาษีแสนกว่าล้านเป็นไปได้ในยุคที่เราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ สิ่งที่พูดเหล่านี้ครม.จึงอนุมัติในหลักการครับ แต่ประเด็นที่หลายคนกังวลคือแล้วมันบวกหรือลบล่ะ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนั้นได้เคยทำการสำรวจโพลเมื่อปลายปีที่แล้ว อันนี้เป็นมุมในเชิงบวกนะครับว่า สร้างรายได้กับเศรษฐกิจ สร้างรายได้กับประชาชนทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตดี ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ กลุ่มตัวอย่างทั้งที่คิดว่าจะไป Entertainment Complex และไม่ไปให้คะแนนเต็ม ห้า เนี่ยให้ สาม กว่าๆครับ ในเชิงบวกชัด เราก็ถามว่าเชิงบวกจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีมุมมองนะครับว่าดึงดูดการลงทุนในต่างชาติ เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว สร้างรายได้กับธุรกิจนะครับ และมีการกระจายรายได้เพราะมีการจ้างงานเกิดขึ้น และมีรายได้จากภาษีต่างๆ มากมาย นี่คือมุมในเชิงบวก มุมในเชิงลบเรามีอะไรบ้าง จากการสำรวจจากโพลเนี่ยชี้ชัดนะครับว่าหลายคนกลัวสิ่งต่างๆ นานา ไม่ว่าเป็นปัญหาการพนัน ปัญหาของอาชญากรรม ปัญหาต่างๆ ซึ่งไม่ชัดและไม่โดดเด่นมาก คะแนนติดลบนั้นที่เด่นมากสุดก็คือลบ สองจุดเก้า นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของทางด้านหนี้ครัวเรือน กลัวคนเล่นการพนันเยอะและเป็นหนี้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำการสำรวจตรวจสอบกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร การศึกษาของภาครัฐก็ออกมา และหลายคนก็กลัวครับว่ามีปัญหาในเชิงลบ เมื่อวานครม.จึงบอกว่าการควบคุมก็คือจะกำกับดูแลให้ดี จะบริหารโดยทีมงานที่มีประสบการณ์ และจะเน้นในเรื่องของการเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการฟื้นฟูเยียวยาสำหรับคนติดการพนัน และก็จำกัดไม่ให้คนไทยเข้าไปถึงเยอะ เพราะจากงานวิจัยของประเทศในแถบแอฟริกา พบว่าถ้าคนในประเทศนั้นๆนะครับดำเนินการเข้าไปเล่นการพนันเยอะมาก จะเกิดปัญหาทางสังคมสูง แต่ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาและคนในชาตินั้นๆ เข้ามาเล่นการพนันน้อย แต่คนต่างชาติเข้ามาเยอะจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจทำให้รัฐบาลจึงบอกว่าใครเข้าไปเล่นคาสิโนใน Entertainment Complex ต้องจ่าย ห้าพัน บาทครับ นั่นหมายความว่าจะเป็นการคัดกรองคนที่บินไปต่างประเทศ ไปเล่นที่มาเก๊าลาสเวกัสและเล่นทีละประมาณร้อยล้านบาท เงินตราต่างประเทศจะไม่ไหลออกไป และก็ประหยัดค่าเครื่องบินนี่เป็นแนวคิดนะครับ สกัดกั้นคนไทยไม่ให้เข้าไปเล่นการพนันได้โดยง่าย โดยต้องเสียค่าธรรมเนียม ห้าพัน บาท แต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นจะเข้าไปได้คล่องตัว เพราะจะนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของการดึงเงินจากการพนันเท่านั้น เพราะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ใน Entertainment Complex แต่จะดึงดูดเม็ดเงินจากการแสดง การจัดมหรสพ การบันเทิง การช้อปปิ้ง การตกแต่งสิ่งต่างๆ มากมายใน Entertainment Complex ถ้าใครได้มีประสบการณ์หรือมีคนที่รู้จักได้เคยไปลาสเวกัสหรือไปที่มาเก๊า สิ่งเหล่านั้นชัดเจนครับว่าคนไปช้อปปิ้ง ไปดูโชว์ ไปดูแสงสีเสียง และบางส่วนเท่านั้นที่เข้าคาสิโน และบางทีก็เข้าไปเสี่ยงโชคง่ายๆ ก็คือ slot machine เรื่องเหล่านี้หลายคนจะบอกว่ามันบวกหรือลบ ยากในการตอบ แต่ง่ายในการหาคำตอบครับ เพราะว่านานาชาติได้ทำ Entertainment Complex มายาวนานหลายสิบปี มีบทพิสูจน์ชัดเจนว่าประเทศที่เป็นผืนทะเลทราย คือสหรัฐอเมริกาลาสเวกัสจากไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มูลค่ามหาศาลสร้างรายได้ได้ประมาณหนึ่งล้านล้านบาทต่อปี สร้างการจ้างงานได้มากขณะเดียวกันมาเก๊าซึ่งไม่เคยมีอะไรมากมาย ตอนนี้มาเก๊ามีคาสิโนหรือ Entertainment Complex อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เศรษฐกิจคึกคัก มีร้านอาหารมากมายต่อเนื่อง นักท่องเที่ยวเข้าไปอย่างมากมาย ดังนั้นผลในเชิงบวกเช็คง่ายครับ เดินทางไปตรวจสอบข้อมูลจากประเทศที่ประสบความสำเร็จ มีรายได้ มีเศรษฐกิจที่ดีจาก Entertainment Complex แต่เชิงลบก็ง่ายในการค้นหา ไปถามตำรวจประเทศนั้นครับ ไปถามตำรวจที่ลาสเวกัส ถามตำรวจที่มาเก๊า สิงคโปร์ เวียดนาม และหลายๆประเทศ ว่ามีปัญหาติดการพนันงอมแงมหรือไม่ อาชญากรรมมีมากน้อยแค่ไหน ง่ายในการหาคำตอบ และมาหกบลบนี่เองครับว่าจะเป็นประโยชน์บวกหรือลบกับประเทศไทย แต่สิ่งสำคัญที่กฤษฎีกาแนะนำส่วนหนึ่งที่เป็นข่าวคราวก็คือว่าน่าจะมีการรับฟังความเห็นจากประชาชน และให้ข้อมูลกับประชาชนอย่างกว้างขวาง และฟังว่าประชาชนห่วงใยอะไร จะได้ป้องกันได้ถูกครับ การแก้ไขปัญหากฤษฎีกาตีความว่าคงจะต้องชี้ชัดว่าจะแก้ไขปัญหาการพนัน หรือจะส่งเสริมรายได้จากการท่องเที่ยว เมื่อชัดเจนเอาความรู้ต่างๆให้ประชาชนได้คนทั่วไปได้รับทราบ การดำเนินการจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ เราไม่ได้บอกว่าควรจะสร้างเมื่อไหร่ ควรจะเกิดหรือไม่ แต่เมื่อประเทศเพื่อนบ้าน มีคาสิโน มี Entertainment Complex คนไทยยังเล่นการพนันตามตะเข็บตามแนวชายแดน เดินทางไปเสียการพนันในต่างชาติ รัฐบาลจึงมีแนวคิดว่าเอาธุรกิจใต้ดินเข้ามาอยู่บนดิน และเก็บภาษีมาดูแลสังคม นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลคิด ผลจะเป็นยังไง และรายละเอียดจะมีอะไรเกิดขึ้น จะมีผลต่อเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน กลับมาคุยกันใหม่ใน episode ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพราะที่นี่คือ UTCC Station ห้องปฏิบัติการจริงของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นักศึกษาของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปฏิบัติงานที่นี่ครับ สร้างสรรค์งานที่นี่ และคณาจารย์ก็จะทำงานควบคุมการทำงานกับนักศึกษากดไลค์กดแชร์ให้ความเห็นกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนด้วยลาเมที่นี้พบกันใหม่ใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ